สวัสดีครับ นี่เพจผมนะ เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยผมก็ได้โพสต์เกี่ยวกับการค้นพบ ที่น่าสนใจนะบนเกาะดอนแท่น กลางแม่น้ำโขงฝั่งประเทศลาวเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการพบ พระพุทธรูปสำริดเนาะ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่แล้วก็สวยงามมากนะ น่าจะมีอายุประมาณ ห้าร้อย ปีกว่าๆ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นนะก็พบพระพุทธรูปเยอะมากเลยนะ รวมถึงนี่ครับผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะ เพราะว่าเจอพระอบนะ แล้วก็หีบนะหีบโบราณ ซึ่งยังไม่ทำการเปิดนะ ผมได้สอบถามอาจารย์ฉันทัศน์เนี่ย ท่านได้เดินทางไปที่ฝั่งประเทศลาวนะ เพื่อไป ชมการขุดสำรวจเรื่องราวตรงนี้นะ ก็บอกว่ายังไม่ได้เปิด แต่ตอนนี้บริเวณที่ขุดสำรวจเนี่ย น้ำมันท่วมแล้วนะ น้ำมันท่วมแล้ว ก็เลยไม่ได้ขุดสำรวจตรงนั้น ไม่แน่ใจว่าจะได้ขุดสำรวจต่อหรือเปล่า เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนนะ ผมก็รอลุ้นนะว่าจะมีการเปิดพระอบแล้วก็หีบสมบัติตอนไหนนะ หีบโบราณตรงนี้ เพราะว่าต้องรอเปิดพร้อมทางการ ทีนี้ผมก็เลื่อนฟีดอะไปเรื่อยๆก็ไปเจอเพจสิมเนี่ย สิมเขาแชร์ แชร์จากฝั่งประเทศลาวเนี่ย เป็นพระที่นั่นน่ะ เขาแชร์ภาพไว้มีการเปิด เปิดหีบแล้วนะ แต่ยังไม่เปิดพระอบ มาดูข้อมูลก็ยังไม่มีอะไรมากนะ อ๋อ มาจาก TikTok ตัวนี้นะ Bird เอ็กซ์ เอ็ม เอ็น นะ ก็บอกว่าคำแปลเนี่ยก็บอกว่าเป็นวันฤกษ์ดีนะ มีการเปิดหีบโบราณออกมาแล้ว ก็เจอพวกอัญมณีนะ เป็นอัญมณีครับ นี่ก่อนเปิดนะ นี่ก็น่าจะเป็นทางการลาวอ่ะ เขาเริ่มทำการเปิดแล้วเนี่ย เป็นอัญมณีไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ไม่แน่ใจ เนี่ยครับ เป็นภาพการเปิดนะ นี่ภาพเดิม ก็ตอนนี้แสดงว่าทำการเปิดหีบแล้ว ต่อไปก็คงรอเปิดพระอบนะ ตอนนี้ไม่รู้พระอบเป็นยังไงบ้างนะ พระอบเนี่ยน่าจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะ นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดแล้วนะ ในการเปิดหีบโบราณนะ ไม่รู้มีอะไรบ้างเหมือนกัน นะ ของโบราณแค่ไหนอย่างไร ยังไงก็ท่านผู้เชี่ยวชาญลองดูนะ ภาพเนี่ยชัดหรือเปล่ายังไงก็ลองดูกันแล้วกัน น่าจะเป็นภาพจากวิดีโอแล้วเขามาแคปมาเนี่ย เลยดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าท่านจะมาชมภาพชัดๆอีกทีก็ไปดูที่เพจสิมก็ได้นะ เขาแชร์มาเนี่ย แชร์จาก พระรูปนี้มานะ สั้นๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากเลยนะ ก็มาบอกกันสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนครับ